การหาปลาแต่ก่อนแต่ ผมยังน้อยเนาะครับเนาะมันก็หาได้ง่ายปลาหลาย คนก็หลายหาได้อยู่ตลอดครับทุกมื้อที่เราไป คนหาปลาแต่ก่อนมันก็เป็นร้อย200ครับแต่พอตกซุมื้อนี้ สิเหลืออยู่บ่ฮอด50ลำครับไป บางมื้อก็ได้ไปก็แค่10กว่าลำจั่งซี้นะครับ มันจะได้เบิดทุกปลาครับทั้งปลาจอกปลาแค่ปลาเพี้ย ปลาวา ขนาดปลาเนื้ออ่อนก็ยังได้ดีครับแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ปลาเนื้ออ่อนนี้ แทบจะบ่เห็นแล้ว ปลาบึกปลาลืมนี่ก็แห้งแล้ว ตั้งแต่ปี2532ปลาบึกหมดครับ รวมกลุ่มกันทีแรกก็ตั้งแต่ปี2550 53 52 53ที่เพิ่นรวมกลุ่มกัน แต่ผมเข้ามา2554อยากอนุรักษ์ การ จับปลาแบบพื้นบ้าน แล้วก็การถัก สานมอง ของเพิ่นของผู้เฒ่าแต่กี้สินะ ก็เลยมารวมกลุ่มกัน2557ท่าน มีสกว.เพิ่นมาสนับสนุนเรา ก็เฮ็ดงานวิจัย ก็ช่วงนั้นก็เฮ็ดงานวิจัยอยู่เนาะ ก็พอปีตกปี59มาก็ มีอปท.เข้ามาก็ มาเฮ็ดการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวก็ มีเพิ่นมีรายได้เพิ่มขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งเพิ่นก็พากันดีใจก็จับกลุ่มกันเหนียวแน่นมาเนี่ย ก็ตั้งแต่ปี59ฮอดปี60มันก็ ดีใจขึ้นมาแล้ว เพิ่นก็ว่าคันเป็นแบบนี้เราก็อยู่นำกันได้โดน ก็ต่างฝ่ายต่างคนต่างนั้นก็ช่วยกันเฮ็ดมาเนี่ย ก็ ทาง หน่วยงานของรัฐเพิ่นก็ รู้จักเรามาเนี่ยทางอำเภอแล้วก็เทศบาลเพิ่นก็มาหนุนเสริมเราเรื่อยๆ คันเราสิไปไสคันเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็ต้องมาเอิ้นเรา รู้จักกับเราว่ามันมีกลุ่มนี้อยู่นี่ เราก็เลย มาประชุมกันว่าบัดนี้เรามีตัวมีตนของเราแล้วเด้อ ก็ได้จดวิสาหกิจ ปี2559
ครับถ้าพูดถึงแม่น้ำโขงเนี่ยสักย้อนกลับไปสัก มากกว่า10 ปีเนี่ยคือการรับรู้ข่าวสารของคนในชุมชนคนที่อยู่อาศัยริมแม่น้ำโขงเนี่ยก็ยังไม่มีถือว่ามีน้อยมากครับ คนเริ่มมีการรับรู้ข่าวสารแล้วก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่ง มันการเปลี่ยนแปลงเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่างเช่นเรื่องการขึ้นลงของระดับน้ำหรือว่าพวกพืชน้ำต่างๆที่เกิดขึ้นตามเกาะตามดอนอะไรเนี่ยมันหายไปจำนวนปลาชนิดปลาอะไรเนี่ยมันก็ลดลงไปหายลงไปเยอะมาก พอเรามาเห็นการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงที่ผ่านมาเนาะ เราก็มีการคุยกัน ซึ่งการคุยกันกับชาวบ้านเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราทำได้คือ1ก็เรื่องทำเขตอนุรักษ์ถึงการเพิ่มมันก็ไม่ได้ช่วยมากอะไรเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยคือ ชุมชนมีจิตสำนึกมากขึ้นแล้วก็คนที่มาดูงานมาเรียนรู้อะไรที่นี้เราก็บอกเล่าให้เขาฟังเขาก็จะได้เอาไปทำที่บ้านเขาก็เป็นการสื่อสารทางสาธารณะด้วยแล้วก็เด็กๆเราก็ทำงานกิจกรรมกับเด็กๆเยาวชนอะไรพวกนี้ก็ทำให้เด็กเห็นว่าเนี่ย มีเรามีแต่หาหาหาอย่างเดียวแล้วไม่มีการเพิ่มอะไรเนี่ยเราก็จะต้องทำให้เขาเห็นด้วยว่าการอนุรักษ์เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องอยู่สำหรับคนของอนาคตอะไรพวกนี้ด้วยเราก็ทำเขตอนุรักษ์อย่างเห็นชัดก็คือจำนวนปลาก็จะมีบริเวณนี้เยอะขึ้น แล้วก็ที่ผ่านมาแล้วก็พาเด็กๆเยาวชนพาพ่อๆชาวประมงเนี่ยก็ปลูกต้นพืชน้ำอะไรพวกนี้ครับแล้วก็การ อีกหนึ่งคือเราทำเรื่องทำสื่อ ในต่างๆในโซเชียลด้วยแล้วก็เราก็จะพยายามที่จะมีเครือข่ายที่จะทำลักษณะเดียวกันเนี่ยตลอดลำแม่น้ำโขงในจังหวัดที่ติดแม่น้ำโขงทั้ง8จังหวัดด้วย ก็ทำลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้เราไม่ได้ทำเฉพาะอนุรักษ์อย่างเดียวเนาะเราก็ต้องเฝ้าระวังด้วยแม้กระทั่งเรื่องอาชญากรรมระหว่างประเทศเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยแม้กระทั่งที่มีการทำประมงผิดกฎหมายอย่างเช่นการระเบิดการใช้พวกไฟฟ้าช็อตอะไรเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังต้องดูช่วยๆกันตรงนี้อันนี้ก็ถ้าเราเห็นเราก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐอันนี้สิ่งที่ทางเราทำเรื่องการอนุรักษ์ส่วนในอนาคตเนี่ยเราจะมองเราพยายามที่อยากจะปลูกฝังเรื่องตัวเด็กๆมากกว่าให้เขาได้มีจิตสำนึกแล้วก็เขาจะต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อม ที่เขามีอยู่เนี่ย ให้มันกลับคืนมา ได้อย่างไรในอนาคตอะซึ่งอันนั้นมันจะเป็นสิ่งสำคัญกับเขามากๆเลย ถ้าเราจะทำตรงแค่นี้มันได้แค่นี้แต่ว่าสิ่งที่อยากจะ ฝากแล้วก็อยากจะ ขยับต่อไปมากๆก็คือเรื่องเชิงนโยบาย เพราะว่าในแม่น้ำโขงเนี่ยเราจะพูดถึงเฉพาะเชียงคานเองไม่ได้ครับ เราต้องพูดถึงทั้งหมดเลย ซึ่งไม่ใช่เฉพาะ 8 จังหวัดที่อยู่ริมโขงนั้น เพราะว่าตรงนี้สิ่งแวดล้อมตรงนี้ทรัพยากรตรงนี้มันใช้ร่วมกันทั้งประเทศเลย มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแค่นั้นครับ มันมีระหว่างประเทศด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็อยากจะผลักดันแม้กระทั่งเรื่อง การใช้ทรัพยากร การให้ความรู้ประชาชน หรือเรื่องอื่นๆ แม้กระทั่งเรื่องพลังงานเรื่องอะไรพวกนี้ครับ เราจะต้อง ให้เป็นเชิงนโยบาย ในระดับชาตินะครับ แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นเฉพาะแม่น้ำโขงนะครับ เราจะไปอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นภูเขาป่าไม้ ระบบนิเวศชุมชนอะไรพวกนี้ครับ คือคน กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ จริงๆมันต้องเอื้อด้วยกันมีด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้เราจะผลักดันสู่นโยบาย เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมุมไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็เราพยายามที่จะหามุมที่จะขยับไปเพื่อที่จะไปขับเคลื่อนเชิงนโยบาย แล้วก็ หาภาคีเครือข่ายมาร่วมในการที่จะขยับตรงนี้ด้วยกันครับ